เดี๋ยวมาดู step ถัดไปในการฝึกเลี้ยวซ้ายนะคะ เบื้องต้นนะ ตอนนี้จะ advance ขึ้นมาอีกก็คือ step ที่จะฝึกการเลี้ยวให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นการ control เบรกที่ต่างไปจาก EP แรกที่ครูณัฐแนะนำเรื่องการเลี้ยวซ้ายนะคะ วิธีการเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้ให้ดูทั้งการหมุนพวงมาลัยและก็เท้านะคะ ส่วนการมองนะคะ การเลี้ยวจุด mark เริ่มหมุนเป็นยังไงครูณัฐไม่พูดแล้วนะใน EP นี้จะพูดเรื่องความสัมพันธ์ของมือกับเท้ามากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนแรกให้รถเคลื่อนที่นะคะ ปล่อยเบรกขึ้นมานิดนึงก่อน พอรถเริ่มเคลื่อนเนี่ยค่ะ ค้างเท้าไว้เลย ไม่ต้องยกเพิ่มนะ ไปช้าๆก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้เหมือนเดิมเลย ไฟเลี้ยวฝึกเปิดตลอดนะ จะได้คุ้นชินกับการใช้ก้านไฟนะคะ ต่อมาเมื่อใกล้ถึงทางเลี้ยวใช่ไหมคะ ให้เราแตะเบรกชะลอรถนะ ทำให้รถช้าลง แบบนี้นะคะ รถเริ่มช้าลงแล้ว พอถึงจุดที่เราต้องเลี้ยวนะคะ ให้เราปล่อยเบรกเลยค่ะ นี่ตอนนี้ครูณัฐปล่อยเบรกหมดแล้วนะคะ พอล้อตรง ก็แบบนี้นะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจะเลี้ยวนะคะ กดเบรกลงไปนิดนึงเพื่อชะลอความเร็ว พอเราเริ่มหมุนพวงมาลัยเมื่อไหร่อะค่ะ ปล่อยเบรกให้หมดเลยค่ะ รถตรงแล้วก็คือล้อตรง พอเป็นทางตรงอย่างนี้นะคะ ก็ปล่อยเบรกไปอย่างนี้นะ ไม่กดเบรก ไม่กดคันเร่งนะคะ แต่ถ้าฝึกเองอาจจะวางเท้ารอไว้ที่เบรกก็ได้นะ แต่เนี่ยที่ครูณัฐแยกให้ออกก็จะได้ดูง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงทางเลี้ยวแตะเบรกค่ะ ชะลอรถให้ช้าลงนะ ทุกครั้งที่เราจะเลี้ยวหักศอกแบบนี้นะคะ พอถึงจุด mark นะคะ เริ่มเลี้ยวปล่อยเบรกขึ้นมาเลยค่ะ ยกปลายเท้าให้หมดเลย ให้รถเคลื่อนต่อเนื่องด้วยความเร็วที่มีของเขาทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ พอจะเลี้ยวกลับมาที่เบรกค่ะ ชะลอรถเหมือนเดิม พอเริ่มหมุนปล่อยเบรกค่ะ แล้วมองทางไว้นะ แต่ฝึกเป็นลานโล่งๆแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ step เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยเบรกให้หมดนะคะ แต่ถ้าฝึกเองก็รอที่เบรกไว้แต่ไม่ต้องกดเบรก เผื่อฉุกเฉินอะไรเราจะได้กดเบรกไว้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวต่อนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ กดเบรกลงไปเล็กน้อย ชะลอความเร็วจะได้เลี้ยวง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นพอเราเริ่มเลี้ยวค่ะ ปล่อยเบรกขึ้นมาให้หมดเลย พอรถตรงทางก็คือล้อตรงค่ะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมาค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ กดเบรกลงไปค่ะ ชะลอความเร็ว พอเริ่มเลี้ยวปล่อยเบรกค่ะ เริ่มเลี้ยวหรือเริ่มหมุนพวงมาลัยคือจังหวะเดียวกันนะ ที่ครูณัฐปล่อยเบรก นี่แหละค่ะ ฝึกอย่างเงี้ยให้คล่องเลย ค่อยๆคุ้นชินกับความเร็วขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่ฝึกทางโล่งๆแบบนี้ก่อนนะที่โล่งๆนะคะ หลังจากนั้นกลับมาที่เบรกค่ะ แตะเบรกลงไปนิดนึง ชะลอรถก่อน พอตัดสินใจเริ่มหมุนพวงมาลัยยกปลายเท้าให้หมดเลยค่ะ รถตรงคือล้อตรงเลย เห็นไหมคะ จังหวะนี้ตลอดทางไม่กลับมาที่เบรกเลย หลังจากนั้นชะลอรถนะคะ ก่อนจะเลี้ยวเหมือนเดิม ตัดสินใจเลี้ยวเมื่อไหร่ ยกปลายเท้าขึ้นมาให้หมดเลย ส้นเท้าอยู่ที่เดิมไว้นะคะ แบบนี้เลย โอเค ตอนนี้เราผ่านขั้นตอนนะคะ อีกหนึ่งระดับแล้วก็คือการปล่อยเบรกไปด้วยแล้วเลี้ยวไปด้วยนะคะ เพื่อให้คุ้นชินกับความเร็วของรถที่มันเพิ่มขึ้น step ที่ 3 step ต่อไปนะคะ เราควรจะฝึกยังไง เดี๋ยวครูณัฐจะให้ดูใน EP ถัดไปนะคะ ว่า step ที่ฝึกเหมือนมืออาชีพและเตรียมพร้อมจะออกถนนจริงและเราต้องฝึกยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ขอฝึกแบบนี้ไปก่อนนะ อันนี้จะเป็น story เลยนะคะ การฝึกเลี้ยวซ้ายตั้งแต่พื้นฐาน จนมา step ที่2นะคะ step สุดท้ายจะเป็น step ที่ 3 ในการเตรียมความพร้อมในสนามฝึกเพื่อออกถนนจริงกัน แล้วเวลาฝึกถึง step ที่ 3 ได้อย่างคล่องแคล่วอะค่ะ ขับถนนจริง ต่อให้เลี้ยวซ้ายหักศอกแค่ไหน มือใหม่ไม่กังวลแน่นอนนะคะ